วันนี้ Classic Boy เปิดภาพบรรยากาศรถเก่าๆ ในยุคสมัย ห้าสิบ ปีที่แล้ว หรือเกือบๆ หนึ่งร้อย ปี เอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันจะได้ซึมซับบรรยากาศของรถเก่าๆ ในยุคยุคนั้น ต้องบอกว่ามีเสน่ห์มากและรถคลาสสิกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ถ้าใครมองเห็นว่าปัจจุบันจะมีคนนิยมรถคลาสสิกเยอะขนาดนี้ ถ้าเก็บรถตั้งแต่ยุคคุณพ่อ คุณปู่ คุณตาคุณยาย ผมเชื่อเลยครับ ท่านจะกลายเป็นมหาเศรษฐีทันที เพราะแต่ละรุ่นนี้มีความทันสมัย มีความสวยงาม และมีความคลาสสิกในแบบเฉพาะของรุ่นมันเองครับ วันนี้รายการ Classic Boy เลยหยิบรุ่นรุ่นหนึ่งที่มีการพูดถึงเยอะแยะมากมาย และเป็นที่ใฝ่ฝันของหนุ่มสาวในยุคนั้น นั่นก็คือ Toyota Crown ครับ ต้องบอกว่าเราเห็นในประเทศไทยเราน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเห็นในต่างประเทศ เพราะว่า Toyota Crown นั้นจริงๆแล้วเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นรถขนาดกลางของญี่ปุ่นครับ และพบเห็นได้ตามท้องถนนทั่วๆไปในประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า Toyota Crown นั้นผลิตออกมาเพื่อเป็นรถเอาไว้รับรองอย่างแพร่หลายตามบริษัทต่างๆของญี่ปุ่นนั่นเองครับ ตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับผม และปัจจุบันเนี่ยก็แพร่หลายมากนะฮะในการใช้มาเป็นรถรับรองนั่นคือแท็กซี่นั่นเอง รถแบบซีดานต่างๆเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาเพื่อเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยว เพราะว่าช่วงล่างดี เบาะนั่งสบายนะฮะ แอร์เย็นนะครับผม เพลงเพราะ แล้วก็ความทันสมัยของฟังก์ชันปุ่มกดต่างๆของ Crown เนี่ยต้องบอกว่ากี่ยุคกี่สมัยทำออกมาล้ำยุคหมดเลย ก็เลยเป็นที่ต้องการว่าใครๆก็อยากได้ Crown เอามาขับกัน วันนี้รายการนะครับ Classic Boy เลยหยิบ Crown หนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นในตำนาน และก็เป็นรุ่นที่ราคาแพงมากและหาได้ยากมากๆ นั่นก็คือ Toyota Crown เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด หรือ เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ เรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า Toyota Crown เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด นั้นมันจะมีเสน่ห์ยังไง และมีความสวยงามยังไง เชิญชมได้เลยครับ
เอาละครับวันนี้ Classic Toy
Classic Boy Classic Boy เดี๋ยวไปถ่ายรายการก่อน เดี๋ยวกลับมา
อ้าวแล้วก็ขนตู้เย็นอะไรไปแล้วเหรอ ต้องมาวันนี้นะไม่งั้นของเน่านะ
เข้าใจเข้าใจครับ เข้าใจครับ
แล้วคันนี้ขนตู้เย็นได้เหรอพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้เหรอ โอ้โหกระจกไฟฟ้าคุณผู้ชมครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ
เราขับรถไปที่ต้นไม้แห่งสันติภาพก่อน
นี่คือโลหลักของเรา
โลหลักโลหลัก
แล้วคันนี้คืออะไรพี่
คันนี้คือ Crown เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Classic Boy นะครับ วันนี้ก็คุณผู้ชมก็คงได้ฟังนะฮะข้อมูลนะครับที่เป็นความรู้ของ Toyota Crown ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่า Crown เนี่ยมันถือกำเนิดเกิดขึ้นมาโอ้โหนานมากเรียกว่าตั้งแต่ทศวรรษแบบ หนึ่งเพันเก้าร้อยแปดสิบ อะไรประมาณนั้นเลยอะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับเราหยิบรุ่นรุ่นหนึ่งที่มาพูดถึงนั่นก็คือ Toyota Crown เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด นั่นเอง จริงๆแล้ว Crown เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด นั้นมันเป็น Toyota Crown ทั้งหมด สิบห้า รุ่นจนถึงปัจจุบันนะครับ แต่ว่า เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด นั้นมันเป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นที่ สาม ในตระกูล เอ็ม เอส เนี่ยมันก็จะเป็น Crown นะฮะตระกูล M ซึ่งมีหลายรหัสมากไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอส ห้าสิบ เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด ที่เป็นคูเป้ แล้วก็ เอ็ม เอส ห้าสิบห้า นะครับผมที่นะครับเป็นตระกูลของ สี่ ประตู แล้วก็ เอ็ม เอส หนึ่งสองสอง นะครับผมก็หลากหลายรุ่นนะฮะที่ Crown ได้ผลิตออกมา ตอนแรกที่ได้รถคันนี้มาเนี่ยต้องบอกว่าเบาะมันไม่ใช่เบาะของ Crown ตรงรุ่น มันเป็นเบาะของ Benz หนึ่งสองสาม ซึ่งซึ่งผมมองแล้วมันมันไม่สวยอะอยู่ๆมาเป็นเบาะนวมใหญ่ๆ มันก็ขัดอารมณ์ เราก็เลยไปสรรหาเบาะที่มันมีความ classic และมีความคล้ายคลึงกับ Crown ในยุคยุคนั้นมาให้กับคุณผู้ชมได้ดูกัน ภายในก็ตกแต่งแบบเต็มพิกัด พร้อมกับยกแผงคอนโซลใหม่ที่เข็มไมล์ยังกระดิกอยู่ยังติดอยู่ใช้งานได้ครบทุกจุด ให้ช่างมืออาชีพเขาแกะออกมาแล้วก็เอาไฟ แอล อี ดี ใส่เข้าไปทั้งแผงเลย แอร์ก็ทำใหม่หมด เอาหน้าแอร์ที่แบบมีความ classic มาเอามาใส่ประกอบเข้าไปใน Crown รุ่นนี้ทำระบบเครื่องยนต์ใหม่ overhaul ใหม่ ระบบแอร์ทำใหม่ แล้วก็ฝาท้ายบิ้วใหม่หมดนะครับ เพราะว่าท่อน้ำมันของ Crown เนี่ยมันจะเปิดจากทางฝากระโปรงท้ายตรงกลาง แล้วเวลาเติมน้ำมันทีไรเนี่ยน้ำมันมันจะเหม็นมาก มันเหมือนมันหยดเข้าไปในตัวรถ เราก็เลยให้เขาตีไม้มาหุ้มใหม่ เอาพรมมาปูใหม่ทำให้มันสวยงามกว่าเดิม แล้วก็กลิ่นไม่เข้าไปในตัวรถ พร้อมกับกลิ่นต่างๆเนี่ยที่มันเข้ามาจาก ความร้อนรูอากาศต่างๆ ที่ตัวของห้องเครื่องเนี่ยก็ให้เขาเอาภายในเนี่ยบุใหม่ทั้งหมด เขาเรียกว่าเป็นตัวกันความร้อนแบบฟองน้ำสีดำๆนะครับ ซึ่งกันความร้อนได้ดี แล้วก็กันเสียงจากภายนอกเข้ามาภายในรถได้ดีมาก นี่คือสิ่งที่ทำไปทั้งหมดกับ Crown เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด รุ่นนี้ ต้องบอกว่า เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมเหนื่อยที่สุด เพราะว่าหาของยากมาก ในประเทศไทยเรามีผมว่าไม่กี่สิบคันนะครับที่เป็น สอง ประตู แล้วก็ของที่ สรรหามายากจริงๆ เพราะว่ามันจะแต่งได้เหมือนกันเนี่ยอยู่แค่ไม่กี่รุ่น แล้วมันไม่เหมือนกันมาก อย่างเช่น Crown เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด เนี่ยผมก็จะเอาของมา match กันได้แค่ เอ็ม เอส ห้าสิบ หรือว่า เอ็ม เอส ห้าสิบห้า ซึ่งไม่เหมือนกันมาก แต่มันเอามาแปลงใส่ด้วยกันได้ แต่ความ classic อารมณ์ของมันเนี่ยยากจริงๆ เหตุผลที่เลือกรถรุ่นนี้มาพูดให้คุณผู้ชมฟังกันในวันนี้ เพราะว่า Crown มันมีเสน่ห์ในเรื่องของช่วงล่าง ตั้งแต่ทศวรรษเมื่อก่อนที่ Toyota เนี่ยเขาออกแบบ Crown มา รุ่น Crown ต้องบอกเลยนะว่าเขาไม่ได้ขายตามท้องตลาดหรือว่าตามห้างหรือว่างานโชว์รถต่างๆนะครับ เขาจะขายกันต่อเมื่อ คนเนี่ยไปสั่งกับ dealer ในสมัยก่อนของญี่ปุ่นเท่านั้น เพราะว่า Crown ที่ผลิตมาในรุ่นนั้นเหตุผลคือต้องการให้เป็นรถนะครับที่ใช้รับส่งหรือว่าเป็นรถโดยสารนั่นคือแท็กซี่นั่นเอง แต่วันนี้เนี่ยเขาก็เอา Crown ออกมาทำเป็นรถที่คนระดับบนเนี่ยเขาใช้กัน ก็คือดีไซน์ออกมาเป็น Crown รุ่นนี้ กระจกไฟฟ้านะครับผมประตูก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดตั้งมุมองศานะครับวิ่งคิ้วโค้งเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้คิ้วขอบพวกนี้ก็วิ่งนะครับแล้วก็เอาไปขัดโครเมียม
วิ่งไปไหนพี่
ฮะวิ่งไปสวนสวนหลวงไปทำบ้า <laughs> รถดิวิ่งรถดิอ่ามาเดินดูรถกันดีกว่า
อ๋อเห็นกำลังเคิร์ฟเห็น
นี่ครับ ประตูคูเป้สมัยก่อนเนี่ยมันจะใหญ่แล้วมันจะหนักมากเนี่ยขอบยางพวกนี้กระจกเนี่ยกำมะหยี่นะครับผมตัวของคิ้วรีดยางน้ำฝน ก็ยังอยู่ครบนะครับเก็บไว้หมดนี่ฮะภายในดูภายในที่เขาทำไฟตรงใต้ประตูนี่สำคัญมากนะครับก็เอาของใหม่มาติดเลยอันนี้คือภายในทั้งหมดที่พูดได้ฟังเมื่อสักครู่นี้เพดานนะครับแล้วก็เก๊ะลิ้นชักต่างๆ คงความสวยงามวางตรงและถูกตำแหน่งตรง mark นะครับเบาะที่พูดถึงไปก็ทำใหม่ทั้งหมดทั้งด้านหน้าด้านหลังต้องบอกว่า Crown ในสมัยนั้นเนี่ยผมนี่ยอมเลยนะเพราะว่าการออกแบบของดีไซน์สมัยก่อนเนี่ยมันล้ำโลกแล้วแบบต้องบอกเลยว่าโคตรแบบไฮโซเลยในสมัยนั้นเพราะว่าการ interior ด้านในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟดาวไลท์เอ่ยนะครับหรือว่าช่องนะครับของตัวไมหลุมต่างๆของเขาเนี่ยดีไซน์ได้ลงตัวมากเนี่ยแค่คิ้ววิ่งขอบประตูเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องไปแกะรอยมาจากหนังสือสมัยก่อนว่ามันจะต้องวิ่งแบบนี้วิ่งคู่อะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งมองว่า เราทำรถคลาสสิกมาเยอะแต่ว่าความหรูหราเนี่ยของ Crown เนี่ยมันมีเสน่ห์จริงๆเลยยอมเลยว่าเออแบบมันเหมาะสมกับฉายาแบบว่าแบบมันเป็นแบบมงกุฎนะที่แบบคนเขาแบบต้องการเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยเห็นในรถสมัยก่อนแบบคลาสสิกที่จะ แต่งมาได้ลงตัวแบบนี้ไฟดาวไลท์บนเพดงเพดานอย่างเงี้ยมันทำมาเพื่อแบบคนในสมัยนั้นจริงๆอ่ะพวกคนที่แบบว่าระดับบนเขาใช้กันจริงๆเพราะว่ามันนุ่มมันสบายมากแล้วมันเป็นรถที่เอาไว้บริการคนนั่งจริงๆครับ อ่ะ
อันนี้คืออะไรเขาแถมมา
เปล่าฮะน้ำมันหยดอยู่นะ <laughs> สมัยก่อนเขาเติมน้ำมันตรงนี้
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยนะ
อืมไงตรงกลาง
นี่ไม่ให้จุดชาร์จพลังงานไฟฟ้าฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถไฟฟ้าอันนี้เอาไว้เติมน้ำมันเห็นไหม
อืม
สมัยก่อนเขาเติมน้ำมัน นี่เปิดปิดตรงนี้ ปั๊บหัก <laughs> หาไม่ได้นะนี่หาตั้งนานหาก็หาไม่ได้เนี่ยตัวนะ toyota ก็ต้องมีตรงนี้ ครับไฟเลี้ยวล้อกระทะ อันนี้ไอ้ใครอยากกินหมูกระทะเนี่ยได้นะ เหล็กเหล็กทั้งคัน
นั่นน่ะ
บางๆบางๆ จริงๆเนี่ยรถสมัยก่อนต้องบอกนะว่ามันจะไม่มีสีโป๊เลยนะแต่มันร้อนแล้วมันไม่ค่อยทนแดด คือเขาก็เลยสมัยนี้เขาก็เลยมาโป๊นิดนึงบางๆถ้าโป๊บางจะอย่างนี้ เห็นไหมแป๊บนึงโบ๊ะแตก เนี่ยบางๆเลยนะเพราะมันจะมีเสียงปึ๊กปึ๊กปึ๊กนิดๆเพราะว่าโป๊บางๆนี่ด้านหน้า ไฟครบเห็นไหมฮะ อ่าที่เหยียบ อยู่ครบหมดที่เหยียบเนี่ยอยู่ครบยันยันพลาสติกเลยนะ นะ มีเหล็กเหล็กกันเหล็กกันเหยียบแล้วก็มีพลาสติกอยู่ด้านในด้วย ครับปูพรมกันความร้อนหมดทุกจุดนะฮะ นี่ไม้นะครับครบหมดพวงมาลัยล้ำค่า นะครับของคลาวโดยตรงเนี่ยเป็นตามงกุฎ สมัยก่อนคลาวเป็นตามงกุฎอยู่แบบนี้เกียร์ออโต้ด้วยครับรุ่นนี้ เพราะว่านี้ระวังเครื่องใหม่เครื่องไม่ใช่ของคลาวเป็นเครื่อง Toyota ที่เรียกว่า รุ่นใหม่ละ เพราะว่าเอาเอาเครื่องคลาวมาใส่ไม่ไหวละ วิ่งไม่น่าไหว
สบายสบายดีนะ
ใช่ขับสบายแอร์เย็นดีกว่า นี่ห้องเครื่อง ยังไม่ได้ทำความสะอาดมันแต่ว่ามันก็ยังมีความสวยงามอยู่หม้อน้ำแผงแอร์คอมแอร์ตัวใหม่ที่หายากนะครับก็คือโลโก้คลาว ที่เป็นสีเหลืองทองแบบนี้มงกุฎทองแล้วอันนี้มงกุฎทอง นะครับชุดแผงหน้าแพงมาก หาไม่ได้แล้วนะฮะหาได้ยากมากชุดไฟหลุมนะครับแต่จริงๆแล้วไอ้ไฟกลมๆเนี่ยหาง่ายนะครับแต่ว่าไอ้ตัวไอ้พวกนี้หายากหมดเลย ไฟกลมๆนี่ก็แบบ น่าจะห้านิ้วครึ่งหรือหกนิ้วนี่แหละจำไม่ได้ละก็ไปดูแมกกาซีนญี่ปุ่นมาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือจะดูหนังสือรถแต่ว่าเราก็แวะไปดูหนังสือโป๊ก่อนนะครับผมเราก็เลย <laughs> ได้นี่มาไม่ใช่หนังสือรถดิเนี่ยหนังสือรถเนี่ยฮะตรงๆเลยของญี่ปุ่นไงจะแปะอังกฤษได้ไงหรือเยอรมนีได้ไงใช่ป่ะมันก็ต้องแบบนี้ นี่แบบนี้ครับไฟหายากทั้งนั้นนี่ไม่อยากเคาะมากไอ้พวกนี้กรอบหมดละเคาะปุ๊บเดี๋ยวแตกก็จะหามาได้แต่ละอย่างแต่บ้านเราเดี๋ยวนี้ใครอยากจะไปดูพวกอะไรหรือว่าของต่างๆต้องบอกเลยว่ามีเยอะที่สุดในโลกนะฮะวรจักรบอกเลยทั้งตึกเลยเดินไปดูได้เลยจะไปจอดตึกไหนก็ได้มีเพียบเลยครับ
แต่เดี๋ยวเขาจะมี อ่าลานสำหรับคนรักรถเรโทรไปนี่
เออก็นั่นไอ้ทุกๆต้นเดือนนะครับร้านตลาดมะลิอ่ะก็ไปกัน เนี่ยออโต้เห็นไหม มันถ้าแบบรถดีเนี่ยเปิดปุ๊บมันจะลงมาเองเลย อันนี้ไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะแบบมันหลวม เออเนี่ยด้านในเห็นไหมครับอันนี้คือเหมือนรถมือหนึ่งเลย เราใช้อะไหล่แบบ ใหม่แทบทั้งหมดเอ๊ะนี่ลมมันพัดหรือว่าสปริงมันหลวมเนี่ย อ่า ก็คือเราใช้วัสดุใหม่ทั้งหมดในการทำพรมรถอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะก็จะใหม่หมด
เมื่อกี้มันเซ็นเซอร์มือเหรอพี่
มันเป็นเซ็นเซอร์มือครับเป็นระบบออโต้ที่เราทำขึ้นมาลมมันตี <laughs> เอาละครับและ Toyota Crown เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด คันนี้ ถ้าถามว่าขายไหมต้องบอกเลยนะครับ ขายครับ อ่า ก็นะครับทำมานะฮะด้วยความรักล้วนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยส่งต่อนะครับให้กับแฟนๆรายการ Classic Boy ได้เลยยังไงใครสนใจก็ติดต่อนะครับเพราะผมเชื่อได้เลยว่านะครับผมจะให้นะครับโอกาสกับแฟนๆ Classic Boy ก่อนถ้าต่อจากนี้ไปเนี่ยผมว่าถ้าลงสู่ตลาดการขายเนี่ยแป๊บเดียวหมดแน่นอนราคาติดต่อกันด้านหลังไมค์แล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีการต่อรองเนาะยังไงก็แล้วแต่แล้วกันนะครับใครชอบคันนี้นะครับที่เป็นเหมือนรถใหม่มือหนึ่งแบบนี้นะครับก็ติดต่อกันมาได้เลยหลังไมค์นะครับเอาละครับวันนี้รายการ Classic Boy นะครับผมว่าน่าจะ ให้ความรู้นะครับคุณผู้ชมนะฮะกับรถนะครับผม Crown เอ็ม เอส ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ประวัติคร่าวๆนะครับของ Crown หลายๆรุ่นนะครับผมให้กับคุณผู้ชมได้เพียงพอนะฮะใครสนใจรถรุ่นไหนอย่าลืมนะครับบอกฟิมานะครับว่าอยากให้ผมนะครับไปหาประวัติหรือว่าหารถรุ่นไหนเอามาแต่งนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมดูในรายการแต่รายการ Classic Boy นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเราก็จะทำรถแบบเดิมๆนะครับหรือว่าอาจจะมีแบบแนว custom นิดๆผสมเลโทนหน่อยๆแต่ยังไงก็จะคงสภาพเดิมของรถรุ่นนั้นไว้เพราะว่าอยากให้คนรุ่นหลังนะครับหรือว่าหนูๆน้องๆทุกๆคนเนี่ยที่รักรถแล้วไม่มีโอกาสได้เห็นรถในวันที่เขาออกตลาดวันแรกแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาย้อนนะครับผมแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะครับว่ารถที่เขานะครับผมออกตลาดการขายในยุคยุคนั้นนะฮะทศวรรษนั้นเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงและรูปทรงมันเป็นแบบไหนผมก็จะพยายามแต่งให้เหมือนแล้วก็ย้อนวันวานกลับไปในสมัยนั้นให้ได้มากที่สุดนะครับใครรักใครชอบรายการ Classic Boy นะครับก็อย่าลืมนะครับบอกต่อแนะนำกด Subscribe ให้กับรายการด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการนำรถรุ่นคลาสสิกเรโทรนะครับหรือว่านะครับเป็นแนวเก่าๆ custom อะไรเงี้ยนะฮะที่คุณผู้ชมอยากจะดูเอามาออกให้กับคุณผู้ชมดูกันนะครับยังไงก็ติดตามด้วยนะครับโอ้เสียดายมากคันนี้ขอก่อนหนึ่งที นุ่มๆเห็นไหมฮะทำสีปะผุเราทั้งคัน ยวบทั้งคันนี่ <laughs> ความนุ่มของ Crown เห็นไหมฮะกดแล้วเด้งเลย นุ่มมากจริงๆโอเคไปละ